ชีวิตของ ทุกสรรพสิ่ง บนโลกนี้ เหมือนกันที่การเกิด เกิดแห่งใดก็ นั่นหมายความว่า ชีวิตได้ เสริมต่อชะตา ของตนเองณจุดสถานที่นั้น สังเกตว่า ต้นหญ้าเหล่านี้ ต้นไม้เหล่านี้ ก็ไม่แตกต่างกันเลย แต่ว่าต้นหญ้าต้นไม้เหล่านี้ เกิดพื้นที่ที่สูงกว่า ระดับน้ำทะเล ปานกลาง ก็น่าจะประมาณ หลายร้อยเมตร ถึง500 เมตรอย่างเงี้ย นั่นหมายความว่า ฐานการเกิดของชีวิตของต้นหญ้า ย่อมสูงกว่าหญ้าธรรมดา ที่อยู่ริมทะเล ซึ่ง พื้นที่ระดับ น้ำทะเลปานกลาง ที่ริมทะเลโดยทั่วไปก็ประมาณ1 เมตร บวก เมตร 1.000 ขึ้นไปหรือบางแห่งก็ลบ 0.0 หมายความว่าต่ำกว่าระดับน้ำทะเลปานกลางแต่หญ้าตรงนี้ อยู่ที่บนยอดเขาสูง หญ้าอยู่ที่ตีนเขา ที่ สูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลางไม่ต่ำกว่า500 เมตร ชีวิตคนเราก็เช่นกัน ชีวิตเลือกเกิดไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ชีวิตเป็นไปได้คือ เกิด เหมือนกัน เจ็บเหมือนกัน แก่เหมือนกันและก็ตายเหมือนกัน การที่เราได้เปรียบกว่าชีวิตอื่นๆ คือ ต้นไม้ธรรมดาเขาไม่ได้ เสริมอะไรมากแค่ออกดอกออกลูกและก็ต้นไม้ถ้าใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นก็ได้ถูกตัดนำไปทำ วัสดุต่างๆอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันแต่ชีวิตคนเรานี่ ช่างมากค่า การเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยมันเสริมให้ต่อจิตวิญญาณ และบุญกุศลเก่า หรือว่าจะทำอกุศลเก่าซึ่งเป็นบาป อันนั้นอยู่ที่การประพฤติและการปฏิบัติอย่างระมัดระวัง แต่เชื่อว่าคำสอนของพระพุทธองค์ที่บอกว่าจงทำความดีละเว้นความชั่ว แล้วก็ทำจิตใจให้ผ่องแผ้วเสมอ นั่นคือการต่อยอดบุญของมนุษย์เรา ทุกคนมีสิทธิ์เท่ากัน เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ เติมพลังบุญหรือต่อยอดบุญ ด้วยกัน สิ่งนี้คือกำไรชีวิตที่จะตามติดตัวเราไปในอนาคต คล้ายกับต้นหญ้า